รีวิวค่ะ อาหารเป็นอาหารเหลานะคะ อาหารนี่อาหารจากในรั้วในวัง
ในวัง
นะคะ ในรั้วในวังเนี่ยก็คือรั้วตามรั้วทั่วไป วังก็แถววังวัง
เพราะว่ามันเกาะรั้ว
วังสลาลมนะฮะเรา
วังปลาดุก วังปลาช่อน
วังประดุก
แม่วางหลังบ้านนี่
วังหลังบ้านค่ะ วังเวงวิเวกหวงเวงอ่ะเดี๋ยวเรามา present อันนี้คือดอก
ดอกขจร
สริด
ดอกขจร
อ๋อค่ะ ไหน
เนี่ย
นี่ดอกสริดค่ะ
อ้าวเหรอ
เอาเหรอ
สรุปเรียกว่าเรียกว่า
อ่ะสลิดก็สลิดกูก็ไม่รู้
ดอกสริด
อันนี้น้ำพริกกะปิบ้านเรานะคะ นี่ เมื่อวานนี้โทรมา นางกำลังดูดน้ำออกจากสระกัน
วิทย์บ่อ
ใช่ไหม วิทย์วิทย์โอ้ยปลาแล้วแป๊บแป๊บกำลังจะมา นางได้ได้กี่ตัวได้กี่ตัว
แม่
ได้สิบโล ได้สิบโล คุณขา
คือปลา
นี่คือปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่ อุ้ยเหมือนลมจะมา
แม่ปลาช่อนกับไอช่อนที่แม่ใหญ่เรียก
ไอปลาช่อนกับไอช่อนนี่เหมือนกันไหมแม่ โอเคพันธุ์เดียวกัน
แต่แม่ใหญ่เขาเรียกไอช่อน
เราเรียกปลาช่อน
ไม่
แต่ผู้หญิงคนนั้นเรียกว่าไอช่อน โอเค
ถ้าปลาช่อนอ่ะ ปลาขายในตลาดมันเป็นพันธุ์
อ่าฮะ
อ๋อ
ชื่อปลาแต่ถ้าไอช่อนเนี่ย
อ่าฮะ
อยู่ในนา
อ่าฮะ
มันเป็นไอช่อนนา
อ๋อ
อ๋อเหรอ แล้วนี่ล่ะ ไอดุก
ไอดุก
อ๋อ
อ่า
ปลาดุกนี่ก็เป็นปลาดุกนาเหมือนกันว้ายตกใจ
อุ้ยโอ้ย ตกใจ แม่
กูนึกว่างูไอ้ห่า
แม่หนูนึกว่าเขาเอางูมา
นี่ไงเขาเวทสระมา เฮ้ยที่ไอ้
ได้มากเลยอ่ะ
หนู
เหรอ
เอาไปขังไว้เก่า
โลกี่บาท
โอ้
เอาไปขังไว้เก่าเดี๋ยวก็ดันไปได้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 เดี๋ยวเอ้ย
ย แม่แม่
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวแกงเหม็น
เข้าไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
กำลัง present อยู่เลยห่าเอ้ย
แม่หนู ตอนแรกหนูเห็นหลังมันหนูคิดว่างู
ตกใจนึกว่างูเหมือนกันโอ้ยตกใจ อันนี้คือปลาดุกนาเขาวิตะมาด้วยกันนะคะ ได้ปลาอะไรบ้างไอ้นุชอันนี้ ได้ปลาดุกมากี่ตัว อันนี้ก็คือนี่ แกงส้มดอกแคเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนครั้งที่แล้วเลย
จากที่เป็นดอกแคสีแดง แต่ตอนเนี้ยเป็นสีม่วง แต่ในพวกนี้จะเป็นสีดำไม่รู้ใครใส่ของ
เขาเปลี่ยนสีได้
ปัญญาอืม อันนี้ก็คือผักเก็บหลังบ้านทั่วไป อันนี้ฟักแฟงแตงโมทโยโหหิ้วอันนี้น้ำพริก เอ้าพี่หนูเอาไปเห็ดไหมหน่อยลูก
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดไปเห็ดข้าวโพดเมื่อกี้ทอดอยู่
เกือบลืมเลย
นี
อันนี้คุณแม่ทำเองด้วย
่ตายแล้วใครแอบกินของเราเกือบหมดเลยดูสิ
คุณตาเลี้ยง
นี่ อาหารเหลาของเรา เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปอันนี้ก่อนแล้วจะไลฟ์สดเหลืออาหารอีกหนึ่งอย่างกำลังแกงอยู่ แกงอันนี้พลาดไม่ได้ให้เนี่ยโอ้ยบังโอ้ยบังกำลังจะดูแกง อันนี้แกงหน่อไม้อะไรแม่ไม่
แม่ใหญ่ไม่ได้บังเลยนะแม่
อ๋อไม่ได้
แต่ประวันโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โนอนคนนู้นบัง
เอากระโดนบังแม่นี่แม่ เอาไอ้นั่นใส่ได้เลยหนู รู้ใส่ทีหลัง
เนี่ยยังรอมะเขืออยู่เลยอ่ะ
มะเขือ พอแล้วมั้งถ้าช้าขนาดนั้นน่ะ
ตัวนะ
คุณแม่ ลมมาแล้ว
ใส่มะเขือเหลืองลมมาแล้วเมื่อกี้เรียกลม
ลมมาแล้ว
ถ่ายไว้ป่ะตอนเรียกลมอะโอเค
ใช่
เดี๋ยวประสานกัน
เดี๋ยวคุณแม่เอาไปต่อ
เอาไปต่อไปต่ออ่ะเอาใส่มะเขือเหลืองต่อ เดี๋ยวเหลืออันนั้นอีกอย่างหนึ่งนะคะหม้อข้าวหม้อแค่เนี้ยค่ะ แต่คนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้จะพอกินหรือเปล่า ไม่พอกินเราก็จะไม่ให้ใครกินเราจะกินกันแค่นี้
อ้าว ได้ใช่ไหมแม่
ฮะ
ได้อะ
ได้ได้เราก็บอกอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกินสองชุดกันละกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีวิธีของเรา
แล้วถ้าสมมุติว่าหมดแล้วต้องบอกเขาทำไง
หมดแล้วก็อุ๊ยอุ๊ยลืม
เหมือนอันนี้หรือเปล่าแม่ข้าวลืมหัวเงี้ยเหรอ
ข้าวลืมผัว กินจนลืมผัวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กินจนลืมคน
เออ มาทิ้งก็มีความสุขขนาดร้อนชิบหายเลยไม่ไปเดี๋ยวนี้
หมา
หลังอานอย่ามาเขย่าตรงนี้นะ
เมื่อกี้นี่คุณแม่เรียกลมแบบไหน
พระพายจุกมาเลยเห็นไหม
แล้วเขาก็มาจริงๆจากทีแรกนิ่งมากเลย
มาจริง ๆคุณ เพราะว่าถ้าเราไม่เรียกเขาเนี่ยเขาไม่ได้ยินแล้วเขามาทางไกลเห็นไหมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ไม่ถึงนะ
ก็ตอนที่คุณแม่ทอดอันนี้ไง
อ่า
ทอดทอดเนี่ย